ไม่ยังละพี่น้อง ยังดูอิสระเสรีบ่พี่น้องอยู่เขื่อนห้วยหลวงครับแม่นยังละนี่ ว่าไปใส่มาใส่พลอยแม่ก็เอ้ยโคโลอยู่นี่แหละครับผม นี่แหละครับ ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินครับ ตัวนี้จะกิโลพี่น้องว่า บ่อยากบอกว่า3 กิโลหรือ5 กิโล นี่แหละครับพี่น้องอยู่เขื่อนห้วยหลวงครับ เนี่ยพี่น้องคือเรืออยู่ครับผมแต่อีตนครับมันอยู่ในน้ำดินี่ พี่น้องเอ้ยเอ้า โอ้ยสู เอาพวดพ่อพวดเว้ย เอาพี่น้องมาแล้วครับ เอาสิได้บ่พี่น้องเอาจัดกัน สิได้บ่เอา เห็นแล้วก็สิได้พี่น้อง ได้ว่าอะไรวะ บ่ท่านโอ้ยบ่ท่านจ่อยพี่น้อง เอาแต่ว่าก็ได้ปลาขาวเลยพี่น้องเอาสุดยอด